ย้อนกลับไปในห้วงเวลาอันไกลโพ้น เมื่อจักรวาลยังเป็นเพียงความว่างเปล่าไร้ซึ่งรูปร่าง มีเพียงหนึ่งในเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเริ่มต้นสรรสร้างทุกสิ่งขึ้นมา นั่นคือ พระพรหม เทพเจ้าผู้สร้างสูงสุดแห่งตรีมูรติในศาสนาฮินดู ผู้ได้รับขนานนามว่าบิดาแห่งสรรพสิ่ง ตำนานเล่าว่าพระองค์ทรงกำเนิดขึ้นจากดอกบัวศักดิ์สิทธิ์ที่ผุดขึ้นจากพระนาภีของพระวิษณุ บ้างก็ว่าทรงกำเนิดจากไข่ทองอันยิ่งใหญ่ในมหาสมุทรแห่งความว่างเปล่า จากนั้นพระพรหมก็ทรงใช้พลังอันไร้ขอบเขต สร้างสรรค์จักรวาล โลก สวรรค์ เหล่าทวยเทพ มนุษย์ และสรรพชีวิตน้อยใหญ่ทุกรูปแบบ เอกลักษณ์ของพระพรหมคือมีสี่พักตร์หันไปในทิศทั้งสี่ ซึ่งหมายถึงการทรงรู้แจ้งในทุกสิ่ง และทรงเป็นผู้ประทานพระเวท คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้ทั้งปวง พระองค์ทรงมีหงส์เป็นพาหนะคู่บารมี สัญลักษณ์แห่งปัญญาบริสุทธิ์และการแยกแยะความดีความชั่ว ในความเชื่อของใครหลายคน พระพรหมคือผู้ลิขิต พรหมลิขิต หรือโชคชะตาของสิ่งมีชีวิตทุกรูปนาม พระองค์จะจารึกเส้นทางชีวิตของเราไว้บนหน้าผากตั้งแต่แรกเกิด ด้วยพลังอำนาจแห่งการสร้างสรรค์และการลิขิตชะตา ทำให้พระพรหมเป็นที่เคารพบูชาอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในประเทศไทย เราจะเห็นศาลพระพรหมตามสถานที่สำคัญต่างๆ ซึ่งผู้คนมากมายต่างมาขอพรในเรื่องโชคลาภ หน้าที่การงานและความสำเร็จในชีวิต พระพรหมจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นใหม่ ความหวัง และการสร้างสรรค์อันไม่มีที่สิ้นสุด ให้เราได้เรียนรู้ว่าทุกชีวิตล้วนมีเรื่องราวที่ถูกถักทอ และเราเองก็มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เส้นทางเดินของเราเอง